ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษ
สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้วันสงกรานต์นะครับพี่น้องครับ หลายๆท่านก็ จะอาจจะอยู่เวรนะหลายๆท่านก็ ไม่ได้อยู่เวรนะครับอยู่เวรนี่คือเวรด่านนั่นเองนะครับ พี่น้องครับวันสงกรานต์นะครับหมอชาติก็ขออำนวยพรนะครับให้พี่น้องอสมทุกท่านเลยนะครับสุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับมีความสุขทั้งกายมีความสุขทั้งใจชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำทั้งกายชุ่มฉ่ำทั้งใจเลยนะครับเย็นทั่วลามหาสงกรานต์นะครับพี่น้องครับพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้หมอชาติก็จะไปอยู่เวรที่ด่านนะครับไปอยู่เวรที่ด่านก็นะไปปฏิบัติหน้าที่นะครับพี่น้องที่ไปอยู่เวรที่ด่านก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับดูแลพี่น้องเรานะครับและสำหรับท่านที่ จะเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับในช่วงนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ต้องดูเรื่องรถเรื่องถนนเรื่องคนด้วยนะครับเพราะว่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนสัญจรเยอะพอคนสัญจรเยอะปุ๊บอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดได้ง่ายขึ้นนะครับขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับระมัดระวังนะครับแล้วก็มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยนะครับ มีความสุขกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะหมอชาติมาสวัสดีปีใหม่ กับพี่น้องอสสมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปสวัสดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ปีหกเจ็ดครับสวัสดีครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร